Double defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Shut down. Ultimate. Shut down. Onslaught. An enemy has been defeated.
โป๊ะแตกหนึ่งตัวครับผม เปิดมาก็แตกแล้ว ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับเทลนะ <laughs> เอาแปะ แปะ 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 มีนะ มีนะ โอ้โห แบ็กแมนมา ก็วันนี้กลับมากับเทลนะครับ ก็เทลเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมพูดบ่อยมากนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบบูลลี่กับในตัวของมันนะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ <laughs> โอ้มาสิครับ มาสิครับ โอเค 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 แตกไหมเนี่ยเอ้ยโอ้โห พี่ตามผมมาขนาดนี้เลยนะพี่ <laughs> ไหนๆก็ขนาดนี้แล้วผมเดินกลับดีกว่า ปลอดภัยสุดนะ ได้ไหมไม่ได้ ก็วันนี้กลับมากับเทลนะครับ ก็เทลเนี่ยผมบูลลี่แบบ ชอบพูดว่ามันแบบ ไม่เก่ง มันเป็น carry ขาตาย เลือกเทลเลือกยอนมาดีกว่า อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ผมก็พูดมันหลายคลิปแล้วแหละ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ <laughs> ไหนๆก็พูดถึงมันแล้วก็เอามาเล่นให้ดูหน่อยนะ เอามังกรนะ เอา ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ยเรา ตายไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ ผมก็ยอมรับมันแหละว่ามันก็เก่งในระดับหนึ่งอะผมว่ามันเก่งกว่าโมเลน ผมว่ามันเก่งกว่า เอา แตก แตกไหม แตกไหม ปูไป โอ้ เอาเรื่องแล้วเนี่ย แตะ แตะ แตก ซอยครับ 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 ปุ้ม เก่งกว่าโมเลน เก่งกว่าลินดิส เก่งกว่า สองตัวแล้วกัน อ่ะ สองตัวนี่แหละ <laughs> ยืนเลนนะ ในการยืนเลนนะ เอาสองตัวนี้มายืนเลนนะ เก่งกว่าแน่นอนครับ ผมมั่นใจมากว่าเก่งกว่าสองตัวนี้แน่นอน โอ้ โดนอีกแล้ว เทลอ่ะ มันเป็น carry ขาตาย เพราะฉะนั้นน่ะ การยืนทำ damage ของมันอ่ะ ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ และณ patch ปัจจุบันนะ ผมย้ำว่าณ patch ปัจจุบันนะ โดนไหมแก๊กตัวนี้ดึงแม่นพอสมควรนะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ถามว่าทำไมผมไม่ไปยืนเลน off เพราะว่า ตอนต้นเกมอ่ะ ผมคุยกับเขาแล้ว แต่เขาไม่มานะ ผมก็ต้องยืนบน มาสิครับ ซอยครับ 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 หน้า patch ปัจจุบันนะครับ ผมขอพูดหน้า patch ปัจจุบันก่อนนะ patch ปัจจุบันคือ carry จะยืนเลนล่างเลน Dark Slayer นะครับ อันนี้คือหน้า patch ปัจจุบันนะ ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วโรมมิ่งอ่ะ โรมมิ่งใน patch ปัจจุบันนะครับ ใน wave แรกนะ ควรจะ ดึงโดนไหมไม่โดน กันป้อมหมดนะ ควรจะอยู่กับป่าเว้ย ควรจะช่วยป่าฟาร์มเพื่อให้ป่าฟาร์มไวที่สุด เพื่อให้จบที่มังกรเล็ก แล้วพอถึงมังกรเล็กอ่ะ อาจจะเจอป่าเขาอาจจะเจอแบบ roam อาจจะเจอฝั่งนู้นก็ซอยครับ ซอยครับ แปะ โอ้ไม่ได้ ได้แค่นี้ อ่ะ จะเจออะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้อง fight กันเจอที่มังกรเล็กนะ ซึ่งมันทำให้อ่ะ สิ่งที่ผมพูดคือมันทำให้ carry อ่ะ จำเป็นอย่างมากเลยครับ ที่ต้องแบบ ยืนเลนคนเดียวในช่วงที่แก๊กต้องไปเดินเกม หรือว่าแก๊กต้องไปแบบ ไปช่วยป่าฟาร์มอะไรแบบนี้เนอะ รอบนี้ดึงไม่โดนนะ เอาตายแล้วน่ะ โอเค รอดไปได้ ทำให้แบบ carry แบบขาตายใน patch เนี้ย ไม่ใช่ patch เนี้ย โอ้แตกนะ แตกนะ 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 แตกสองแน่นอน ปล่อยเพื่อนไป ไม่ใช่ patch เนี้ยครับ ทุก patch นะ carry ขาตาย บทบาทของ carry ขาตายมันน้อยลง น้อยลงทุกวันทุกวันนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ คืออย่างที่ทราบนะครับ คือว่า carry ที่ขาไม่ตายอ่ะ มันจะได้รับความนิยมมากกว่า carry ขาตาย มันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ณ patch ปัจจุบันอ่ะ รูปเกมการเดินเกมมันเปลี่ยนไปครับ มันทำให้ carry ขาตายมันแบบบทบาทอาจจะน้อยลง แต่ถามว่าเล่นได้ไหม ก็ยังเล่นได้อยู่นะ แต่ผมไม่แนะนำเฉยๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือความคิดเห็นของผมคนเดียวนะ ไม่ใช่แบบคนอื่นนะ ก็ ต่อนะครับ ตอนนี้สกอร์ผมค่อนข้างที่จะ <laughs> ไม่ดีนะ ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ โอ้ ใหม่ละ โอ้โห ไปก่อน <laughs> คือผมเห็นแบบค้างคาวมานี่ผม flicker หนีไปแล้ว <laughs> ไม่สู้อะไรทั้งนั้นอ่ะ มาครับ ซอยครับ ซอยครับ โอเค bye bye ซอยครับ ซอยต่อครับ ซอยต่อครับ ซอยต่อ เท่าที่ทำได้นะ ไป แตก แย่ ผมจะกันป้อมได้ไหมเนี่ย ซอยครับ โอ้โห มาอย่างนี้ผมแตกครับ ผมพูดเลยว่าผมแตก ในส่วนของแบ็กแมนนะ ได้ทำการแบบ buff ความสามารถมาเห็นสกอร์เขาไหมฮะ 603 นะ buff ความสามารถมาเนี่ย ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ แล้ว <laughs> ตัวผมเองอะไม่ใช่ main แบ็กแมนนะ แต่ผมก็ได้อัดคลิปแล้วก็ ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็รอลงในคลิปต่อไปนะ ขนาดตัวผมเองอะผมยังมองว่าโห ตัวมันเก่งมากเลยนะ ulti cooldown ไวมาก แบบแทบจะ wind walk ตลอดเวลา ผมพูดอย่างนี้เลย แล้ว damage มันคือแบบแรงมาก ขนาดผมไม่ใช่ main แบ็คแมนนะ แล้วก็แบบไม่ได้เล่นแบบมานานมากอะนะ เล่นโหผมเล่นเกมแรกเกมเดียวผมก็ MVP ฆ่าไป10กว่าตัว เก่งเก่งเก่งจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมพูดอีกคลิปนึงแล้วกัน คลิปนี้มัน Tel'Annas นะ ซอยฟรีครับ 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 แตกสิครับ ใจเย็นๆนะครับว่าเทลมัน เป็น carry นะ carry เดินดินกินข้าวแกงนะครับ ก็ต้อง <laughs> เดี๋ยวผมพูดมากผมหาว่าผมบูลลี่ ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้สกอร์แล้วก็ ฆ่า2ตาย3แล้วก็ assist 5นะ คือนานๆทีผมจะแบบไอ้นี่นะ นอกจากความยากของเทลที่มันเป็น carry ที่แบบ รอปิดจังหวะเขานะ ได้ไหมได้ลาดไหม ซอยครับ ซอยครับ ผมจะไม่ flicker ไปเด็ดขาดถ้าเป็นตัวอื่นอะผม flicker ไปไกลๆนะ <laughs> แต่ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้ โอเค โอเค ด้วยการที่ เทลเนี่ยไม่มี skill แบบหนีเป็น carry ขาตายมาซอยดิ ซอยดิ แปะ อ้าว ช่วยเพื่อน เพราะฉะนั้นอ่ะ การยืนทำ damage ของตัวมันอ่ะ ยากกว่า carry ตัวอื่นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมแนะนำว่า คนจะเล่นตัวเนี้ย คนหัดเล่นดีกว่า ควรจะแบบควรอย่างมากเลยนะ แบบจะยืนทำ damage ให้เป็นนะ ดูผมยืนแล้วกัน <laughs> ดูผมยืนแล้วกัน ดูดิ ปัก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 ได้ซอยฟรีมันก็แรงนะ เทลเป็นตัวทำ damage แรงมากนะครับ ผมพูดเลย แต่ผมยืนหน้าไม่ไหวอ่ะ ตัวเนี้ยต้องยืนแบบ ผมว่าผมเป็นคนแบบเล่น carry แล้วแบบยืนดีคนหนึ่งนะ ซอยครับ ซอยครับ แตกไป ตอนนี้ผมก็ score kill 3ตาย3แล้วก็ assist 10นะ น่าจะได้ barrack สักทางนะครับ ซอยครับ ซอยครับ carry อ้าว โอเมนฟิกมา ฟิกมาติ อ้าว แบ็กแมน ไปแล้วครับ ไปครับ ไปครับ ซอยครับ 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 ซอย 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 ไปครับ ซอยข่อยแน่ <laughs> ซอย ซอย ซอยข่อยแน่ ไปแล้ว ไม่สนใจแล้ว แบทแมนมัน combo เดียวแบบแรงมากนะ แรงแบบแรงแรง เป็นตัวต้นเกมที่แบบ god ที่สุดแล้วใน patch นี้นะ คือขนาดผมอะ main root main rogue ใช่ไหมครับ ผมยังยอมรับมันเลยนะว่าแบบมันเป็นตัวต้นเกมที่โกงที่สุดแล้วณ patch ปัจจุบันนะ จะเรียกว่าต้นเกมก็ไม่ได้นะ นี่ผมเล่นอะไรเนี่ย ผมเล่น carry หรือผมเล่น support เนี่ย support ไป11ตัว เจ้า ตีครับ ตีครับ <laughs> ลาเขาได้ อ๋อ เพื่อนอย่าตายนะ แบ็คแมน ulti ไปเลย แบ็คแมนใช้ skill ไปเลย <laughs> ดูผมยืน <laughs> ดูผมยืน <laughs> ซอยครับ ซอย โอ้ย แบ็คแมนมา โอ้ย แบ็คแมนไปหาผมอะมันหาผมอะ <laughs> ซอยครับ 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 เรียบร้อยแตก <laughs> มันหาผมเมื่อกี้เห็นไหม <laughs> ดูดิมันจะ <laughs> ไม่ให้เข้าเหรอ โอ้ ดูดิมันหาผมอีกแล้ว <laughs> เนี่ยขนาดผมว่าผมยืนดีคนหนึ่งอะ เป็นคนที่แบบยืนดีคนหนึ่งอะ เห็น ถ้า โอ้โห โชคดีครับ อ้าว มาสิ skill พลาดอย่างนี้ก็แตกสิครับ ผมยังตายไป3ตัว คุณคิดดูแล้วกัน คือถ้าเห็นแบบผมเล่น carry ในหลายๆเกมแล้ว น่าจะเห็นว่าผมยืนแบบ <laughs> ยืนดีขนาดไหนแล้วแบบ <laughs> ผมยังตายไป3ตัวนะ โอ้โห โอ้โห ไปครับ ซอยครับ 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 แตกเลย แตกเลย แตก นาตายะ นาตายะ แตกสิครับ ตอนนี้สกอร์ผมค่อนข้างที่จะดูดีแล้วนะ ค่า7ตาย3 แล้วก็ assist 14 เลยนะ <laughs> assist 14 นะครับ นี่เล่น support ไปเนี่ย และอย่างนะครับ ตัวโรมมิ่งผมมันไม่ใช่ตัวการ carry ที่ดีอะ แต่ผมไม่ได้โทษเขานะ เพราะว่าผมมองว่าเขาก็เล่นดีนะ โอ้ แตกสิ เขาดึงแม่นพอสมควรนะครับ แก๊กตัวนี้นะ ก็เกมนี้น่าจะจบไปนะครับ สกอร์ผมก็ค่า7ตาย3 แล้วก็ assist 16 <laughs> เล่น support ไปเนี่ย ขึ้นคอนพอดี ชนะ9เกมติดนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ อ๋อ ผมนึกว่าผมจะ MVP นะ น่าจะตาย3ตัวแล้วก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย ดู assist 16 มากที่สุดในเกม <laughs> โอ้ย